ข้อต่อไปครับ ข้อนี้เขาบอกว่า จากรูป ระบบเนี่ยประกอบด้วยลูกสูบ3ชุด ภายในบรรจุของเหลว พื้นที่หน้าตัด A 2A 3A ซึ่งมีมวล M1 M2 แล้วก็ M3 เนี่ย วางทับตามรูป จงหาความสัมพันธ์ของ M1 M2 แล้วก็ M3 เดี๋ยวก็เปิดให้ดูรูปก่อนนะครับ รูปก็เป็นแบบนี้ มีช้อยทั้งหมด4ช้อยให้เลือก โดย พื้นที่แต่ละรูปเนี่ยครับหน้าตัดก็ไม่เท่ากันตามหลักของเรื่องนี้ก็คือเรื่องของ กฎไฮดรอลิก จากรูปนี้จะเห็นได้ว่าเป็นข้อสอบที่ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับคือ อ้างเลยครับว่าจากกฎของ Pascal จากกฎของ Pascal เนี่ยคือถ้าเราส่งผ่าน ความดันณจุดใดๆใช่ไหมจากกฎ Pascal เขาบอกว่า ส่งผ่าน ความดันณ จุดใดๆ ความดันเนี่ย ก็จะ กระจายออกไปมีค่าเท่าๆกันใช่ไหมครับ ความดันก็จะไปเพิ่มใน อีกที่หนึ่งในปริมาณที่เท่ากัน จากข้อนี้ครับทำให้เราอ้างได้ว่า ถ้าพี่ให้จุดนี้เป็นจุด A เป็นจุดที่1จุดที่2แล้วก็จุดที่3จาก กฎของ Pascal เนี่ย ความดันจุดที่1จุดที่2และจุดที่3มันต้องเท่ากันใช่ไหมครับก็ได้ว่า ความดันที่จุดที่1เนี่ย ย่อมเท่ากับความดันที่จุดที่2แล้วก็ย่อมเท่ากับความดันที่จุดที่3ความดันที่จุดที่1มีอะไรบ้างครับ ก็คือมวล m1 ใช่ไหมแล้วก็พื้นที่หน้าตัด A มวล m1 เนี่ย จากความดันเนี่ยสูตรคือ P เท่ากับ F ส่วน A ใช่ไหมครับ ดังนั้นความดันที่จุดที่1จึงต้องเป็น m1 G ส่วนด้วย A เท่ากับความดันตัวที่2ครับความดันณจุดที่2เนี่ยก็ต้องเป็น m2 g แล้วก็ส่วนด้วย a ใช่ป่ะ ส่วนด้วย 2a ความดันที่จุดที่3เนี่ยก็ต้องเป็น m3g ส่วนด้วย 3a ทีนี้เราก็ได้คำตอบแล้วครับ ถ้าเราเทียบตัวนี้ก่อน ก็ได้ว่า m1g ส่วนด้วย a เนี่ย เท่ากับ m2g ส่วนด้วย 2a ดังนั้นจะได้ว่า a ก็ตัด a g ก็ตัด g จะได้ว่า m1 เนี่ยเท่ากับ m2 ส่วนด้วย2ใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าเรามาเทียบตัวนี้บ้าง เทียบตัวนี้ เราก็ได้ความสัมพันธ์ว่า m1g ส่วนด้วย a เนี่ย เท่ากับ m3g ส่วนด้วย 3a ดังนั้นเราจะได้ความสัมพันธ์ว่า g ตัด g a ก็ตัด a จะได้ว่า m1 เนี่ย เท่ากับ m3 ส่วน3โอเค ดังนั้นเราได้ว่า จากความสัมพันธ์ อันบนกับอันล่างเนี่ย เราจึงได้ความสัมพันธ์ เนื่องจาก m1 เท่ากับ m2 ส่วน2และ m1 เท่ากับ m3 ส่วน2เราจึงสรุปได้ว่า m1 เท่ากับ m2 ส่วน2เท่ากับ m3 ส่วนด้วย3ใช่ป่ะครับ เรามาดูช้อยดิ ช้อยตรงกับข้อ3พอดีดังนั้นก็ตอบข้อ3เลยครับ จะเห็นได้ว่าข้อนี้เป็น ข้อที่ ไม่ยากอะไรเลยสำหรับเรื่องกฎของ Pascal เนี่ย ก็คืออ้างกฎพื้นฐานธรรมดาเลย น้องก็มาอ่านโจทย์ดูก่อนโจทย์เขากำหนดอะไรเรา แล้วก็มาดูรูปครับ พอมาดูรูปเสร็จก็ วิเคราะห์ว่าเขาต้องการจะถามเรื่องอะไรเราในข้อเนี้ยเห็นได้ว่าเขาต้องการถามเรื่อง กฎของ Pascal ว่าเรารู้จักกฎนี้ดีแค่ไหนถ้ารู้ในระดับหนึ่งก็สามารถทำข้อนี้ได้ อย่างสบายๆแล้วครับข้อนี้ไม่ยากอะไร โอเค